ภัยพิบัติทางธรรมชาตินับเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายและการสูญเสียจำนวนมหาศาล โดยในแต่ละปีผู้คนทั่วโลกราว 60,000 คนต้องเสียชีวิตจากภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลก และอีก 150 ล้านคนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เหล่านี้ และในวันนี้ Abdulthaitube จะพาทุกคนไปรู้จักกับ 7 เหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ 1. มหาเฮอริเคน เมืองกันเวสตัน เหตุการณ์มหาเฮอริเคนเมืองกันเวสตัน หรือ Great Galveston Hurricane เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 27 สิงหาคมในปี 1900 โดยตอนแรกเฮอริเคนนี้ถูกคาดเดาว่าน่าจะเป็นเพียงแค่พายุโซนร้อนที่ควรจะเกิดขึ้นเพียงแค่ 3 วันเท่านั้น แต่หลังจากที่พยากรณ์อากาศได้ประกาศดังนั้น ต่อมาเฮอริเคนลูกนี้ก็ได้เดินทางเข้าสู่ทะเลแคริบเบียนอย่างรวดเร็ว และในอีก 3 วันต่อมาเฮอริเคนลูกนี้ก็ได้พัดขึ้นที่ฝั่งสาธารณรัฐโดมินิกัน แต่ในขณะนั้นมันยังคงเป็นเพียงพายุโซนร้อนที่มีกำลังอ่อนเท่านั้น และหลังจากนั้นอีก 3 วัน พายุลูกนี้ก็ได้พัดกลับลงทะเลแคริบเบียน และพัดเข้าถล่มประเทศคิวบาในวันที่ 3 กันยายน และเมื่อพายุลูกนี้ได้เดินทางไปจนถึงอ่าวเม็กซิโกในวันที่ 6 กันยายนพายุก็ได้เพิ่มกำลังมากขึ้นจนกลายเป็นเฮอริเคนลูกขนาดมหึมาที่มีความรุนแรงอยู่ที่ระดับ 4 และมีกำลังลมสูงสุดที่ 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในวันที่ 8 กันยายน นับเป็นวันที่ 13 หลังจากที่พายุลูกนี้ได้เริ่มก่อตัวขึ้นเป็นครั้งแรก เฮอริเคนก็ได้พัดขึ้นทางฝั่งใต้ของเมืองฮูสตันในรัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมันได้ทำให้เมืองตากอากาศที่มีชื่อเสียงในขณะนั้นอย่างกาเวสตันต้องเผชิญกับมหันตภัยครั้งใหญ่ที่ทำให้อาคารบ้านเรือนพังไปกว่า 7,000 หลังคาเรือน ทำให้ชาวเมืองกว่า 10,000 คนต้องกลายเป็นคนไร้บ้าน นอกจากนี้เหตุการณ์ในครั้งนี้ยังถือเป็นเหตุการณ์ที่ปิดฉากยุคทองของเมืองกันเวสตันอีกด้วย เพราะหลังจากที่เฮอริเคนได้พัดเข้าถล่มเมือง นักลงทุนก็ได้ตัดสินใจหันไปลงทุนกับเมืองฮูสตันแทน 2. แผ่นดินไหวในมณฑลเสฉวน เหตุการณ์แผ่นดินไหวในมณฑลเสฉวนเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมในปี 2008 และนับว่าเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดเหตุการณ์หนึ่งในประวัติศาสตร์โลก โดยเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนั้นมีแรงสั่นไหวขนาด 8.0 แมกนิจูด ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า 68,000 ราย บาดเจ็บอีกกว่า 365,000 คน และมีผู้คนที่หายสาบสูญไปอีกกว่าหมื่นชีวิต ถึงแม้ว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวจะมีเมืองเหวินฉวนและเมืองอื่นๆที่ใกล้เคียงอยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางการเกิดแผ่นดินไหวมากที่สุด แต่ก็ได้มีการบันทึกถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในครั้งนั้นเอาไว้ว่าเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่แทบทุกมณฑลในประเทศจีนสามารถรับรู้และสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้ทุกๆ 6 นาที และในปัจจุบันเราก็ยังคงสามารถพบเห็นซากปรักหักพังที่หลงเหลือมาจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ตามเมืองต่างๆอยู่อีกด้วยครับ 3. ไฟป่าออสเตรเลีย ในปี 2019 ที่ประเทศออสเตรเลียได้เกิดเหตุการณ์ไฟป่าขึ้นในรัฐนิวเซาท์เวลส์และรัฐวิกตอเรียที่ทำลายพื้นที่ไปกว่า 40,000 ตารางกิโลเมตร บ้านเรือนถูกเผาไหม้ไปกว่า 13,000 หลังคาเรือน มีผู้เสียชีวิตอีก 20 ราย และผู้คนหลายพันคนจำเป็นต้องอพยพออกจากบริเวณพื้นที่ที่เกิดไฟป่า นอกจากนี้เหตุการณ์ไฟป่ายังดำเนินไปยาวนานกว่า 5 เดือนจนเข้าสู่ปี 2020 โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งแล้ง มีกระแสลมแรงและภาวะภัยแล้งที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน ทำให้ไฟป่าที่มีความสูงกว่า 70 เมตร ได้เผาและลามเข้าสู่พื้นที่ไปมากกว่า 6 รัฐในประเทศออสเตรเลีย รวมแล้วกว่า 84,000 ตารางกิโลเมตร นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ เพราะนอกจากที่จะมีผู้คนมากมายที่ได้รับความลำบากแล้ว สัตว์ป่าหรือสัตว์ตามธรรมชาติต่างๆ ยังตายไปกว่า 500 ล้านตัว คิดเป็นหมีโคอาล่าประมาณ 8,000 ตัว หรือเป็นสัดส่วน 1 ใน 3 ของโคอาล่าทั้งหมดในรัฐนิวเซาท์เวลส์ ทำให้หลายคนต่างพากันสงสัยว่า หรือเหตุการณ์ไฟป่าในครั้งนี้จะนำไปสู่การสูญพันธุ์ครั้งยิ่งใหญ่ของสัตว์หลายๆชนิดกันแน่ 4. Hurricane Maria เหตุการณ์ Hurricane Maria เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 กันยายน ในปี 2017 โดย Hurricane Maria เป็นพายุหมุนเขตร้อนที่มีกำลังแรงสูงที่พัดขึ้นฝั่งที่ประเทศดอมินิกาประเทศแห่งหนึ่งที่เป็นเกาะอยู่ในทะเลแคริบเบียน นับเป็นพายุลูกที่ 13 เฮอริเคนลูกที่ 7 เฮอริเคนขนาดใหญ่ลูกที่ 4 และเฮอริเคนที่มีความรุนแรงระดับ 5 ลูกที่ 2 ที่ได้รับการตั้งชื่อในช่วงฤดูกาลพายุเฮอริเคนแอตแลนติกในปี 2017 ที่เป็นฤดูกาลที่มีการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนก่อตัวขึ้นมากที่สุดในแอ่งแอตแลนติก และในวันที่ 25 กันยายนในปีเดียวกันเฮอริเคนมาริอาก็ได้ก่อให้เกิดภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปอย่างน้อย 59 ราย และยังได้สร้างความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการที่บ้านเรือนได้รับความเสียหายอย่างหนัก ระบบการสื่อสารทั้งเกาะล่ม ต้นไม้ล้มแบบถูกถอนรากถอนโคน มีน้ำท่วมสูง ไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่สามารถเข้าถึงอาหาร น้ำ และสาธารณูปโภคต่างๆ รวมถึงการที่พลเมืองจำนวนมากต้องกลายเป็นคนไร้บ้านและคนพลัดถิ่น นอกจากนี้ทีมนักสำรวจและนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในสหรัฐอเมริกายังได้กล่าวเอาไว้อีกว่าเฮอริเคนมาริอาอาจจะเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดที่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เฮอริเคนพัดเข้าถล่มเมืองมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่อันดับที่ 1 คือเหตุการณ์มหาเฮอริเคนกันเวสตันในปี 1900 5. การปะทุของภูเขาไฟตัมโบรา เหตุการณ์การปะทุของภูเขาไฟตัมโบราเกิดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียเมื่อวันที่ 10 เมษายน ในปี 1815 บนเกาะซุมบาวา โดยภูเขาไฟนี้มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 2,850 เมตร และได้เกิดการปะทุขึ้นในปี 1815 โดยแรงปะทุนั้นได้ทำให้เกิดเสียงดังที่ได้ยินไปไกลถึงประมาณ 850 กิโลเมตร และแรงปะทุได้ทำให้ต้นไม้บนเกาะล้ม ลาวาไหลท่วมทุกบริเวณรอบภูเขาไฟทำให้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ประมาณ 71,000 คน และยังเป็นต้นเหตุของปีที่ไร้ฤดูร้อน ปีที่อากาศในช่วงฤดูร้อนผิดไปจากปกติ ที่ส่งผลให้พืชพันธุ์และธัญญาหารในทวีปยุโรปเหนือ และตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกาและแคนาดาถูกทำลาย ยาวนานถึง 2 ปี นอกจากนี้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์การปะทุของภูเขาไฟตัมโบรา นักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสก็ได้พบว่าผิวโลกได้รับแสงอาทิตย์น้อยลงถึง20%และอุณหภูมิของอากาศในบริเวณแถบซีกโลกเหนือก็ลดลงมามาก นอกจากนี้เหตุการณ์นี้ก็ยังได้ส่งผลกระทบไปทั่วทุกมุมโลกอีกด้วย 6. การปะทุของทะเลสาบไนออส เหตุการณ์การปะทุของทะเลสาบไนออสคาดว่าเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อประมาณวันที่ 19-21 สิงหาคม ในปี 1986 โดยทะเลสาบไนออสมีพื้นที่ประมาณ 206 ตารางกิโลเมตร มีความลึกประมาณ 208 เมตร และตั้งอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศแคเมรูน เป็นทะเลสาบปล่องภูเขาไฟที่ตั้งอยู่บนแนวภูเขาไฟที่มีพลัง อีกทั้งยังมีแอ่งแมกมาที่อยู่ใต้ทะเลสาบที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณมากรั่วซึมออกมาปะปนอยู่ในน้ำทำให้ก๊าซเหล่านั้นกลายเป็นกรดคาร์บอนิกที่สะสมอยู่ในน้ำบริเวณเบื้องล่างของทะเลสาบที่มีความหนาแน่นและอุณหภูมิที่ต่ำกว่าบริเวณผิวน้ำของทะเลสาบ และเมื่อเวลาผ่านไปก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สะสมอยู่ใต้น้ำก็สะสมมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ใต้ทะเลสาบนั้นมีแรงดันที่สูงขึ้นตลอดเวลาทำให้ทะเลสาบไนออสจึงไม่ต่างอะไรจากระเบิดเวลาที่รอวันระเบิดจนในวันที่ 21 สิงหาคม ปี 1986 ก็ได้เกิดปรากฏการณ์ทะเลสาบพลิกกลับหรือ Limnic Eruption ขึ้นที่ทะเลสาบไนออสส่งผลให้น้ำใต้ทะเลสาบระเบิดและพุ่งขึ้นไปในอากาศถึง 300 ฟุตหรือประมาณ 91 เมตรหลังจากนั้นจึงเกิดเป็นสึนามิขนาดย่อม นอกจากนี้การระเบิดของทะเลสาบไนออสในครั้งนั้นก็ยังทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ราว 1-3 แสนตันถูกปล่อยออกมาสู่ชั้นบรรยากาศด้วยความเร็ว 60 ไมล์ต่อชั่วโมงทำให้ประชาชนกว่า 1,700 คน สัตว์กว่า 3,500 ตัวที่อาศัยอยู่ในรัศมี 24 กิโลเมตรรอบทะเลสาบต้องเสียชีวิตเนื่องจากขาดอากาศหายใจและหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทะเลสาบไนออสก็ได้รับการขนานนามให้เป็นทะเลสาบมรณะหรือ Killer Lake 7. แผ่นดินถล่มในเปรู เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมในปี 1970 ได้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 7.9 ริกเตอร์ขึ้นที่ประเทศเปรู บริเวณชายฝั่งตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้ โดยเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ทำให้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินถล่มที่ร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศเปรู โดยตามรายงานของ BBC เหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนั้นได้เกิดขึ้นห่างจากภูเขาฮัวสการันที่เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศเปรูประมาณ 22 ไมล์หรือประมาณ 35 กิโลเมตร และนอกจากที่จะเกิดแผ่นดินไหวแล้ว แผ่นดินไหวก็ยังทำให้น้ำแข็งและหินบนภูเขาที่ลดหลั่นกันเป็นชั้นๆได้พุ่งลงจากภูเขาฮัวสการันด้วยความเร็วประมาณ 100 ไมล์ต่อชั่วโมง นักธรณีวิทยาก็ได้กล่าวไว้ว่าแผ่นเปลือกโลกที่ทวีปอเมริกาใต้ยังคงเคลื่อนที่ทำให้แผ่นดินไหวที่รุนแรงตามแนวชายฝั่งยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีก เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ทรัพย์สินเสียหายกว่า 500 ล้านเหรียญสหรัฐ มีชาวเปรูเสียชีวิตอีกกว่า 60,000 ราย ตึกถล่มและบ้านเรือนได้รับความเสียหายอีกนับไม่ถ้วน